จุดเด่นของกางเกงว่ายน้ำจากแบรนด์ TYR ก็คือการสกรีนลวดลายสุดเท่แบบที่หนุ่มๆต้องชอบซึ่งช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อสวมใส่ได้เป็นอย่างดี โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับรูปทรงจัมเมอร์รัดรูปตัดเย็บด้วยวัสดุผ้าโพลีเอไมด์ 82% และอีลานเทน 18% มีความยืดหยุ่นสูงมากและกระชับกล้ามเนื้อได้ดี ให้คุณออกท่วงท่าในการว่ายน้ำได้อย่างอิสระไม่มีติดขัด อีกทั้งยังมีคุณสมบัติป้องกันรังสี UV ระดับ UPF 50+ ไม่ต้องกลัวผิวไหม้อีกต่อไปค่ะ สำหรับหนุ่มๆที่กำลังมองหากางเกงว่ายน้ำผู้ชายสำหรับว่ายน้ำกลางแจ้งท้าแดดประเทศไทยอยู่ เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะเพราะเป็นกางเกงว่ายน้ำขายาวที่มาพร้อมกับคุณสมบัติป้องกันรังสี UV ระดับ UPA บวกช่วยให้มั่นใจได้ว่าทั่วทั้งบริเวณขาของคุณจะไม่ถูกแสงแดดทำร้ายจนผิวคล้ำเสีย อีกทั้งยังมาพร้อมกับรูปทรงกระชับสวมใส่สบายและมีความยืดหยุ่นสูง ด้วยวัสดุผ้าไนลอนผสมกับสแปนเด็กซ์ตัดเย็บด้วยความประณีตมีความทนทาน ว่ายน้ำได้ทุกท่วงท่าไม่มีติดขัดแน่นอนค่ะ นี่คือกางเกงว่ายน้ำผู้ชายที่ได้รับความนิยมมากลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะในหมู่หนุ่มๆที่ต้องการอวดรูปร่างที่สง่างามของตนเอง เพราะมาพร้อมกับรูปทรงบรีฟ บิกินี่สุดเซ็กซี่ แถมยังตัดเย็บด้วยวัสดุผ้าผสมคุณภาพดีระหว่างไนลอน 82% และสแปนเด็กซ์ 18% เสริมด้วยซับในอีก 2 ชั้น เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานและให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวโป๊ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติป้องกันรังสี UV ที่ระดับ UPF 50+ ใส่ท้าแดดได้ไม่ต้องกลัวผิวเสียค่ะ Rip Curl คือแบรนด์อุปกรณ์เซิร์ฟสุดโด่งดังจากออสเตรเลียโดยแบรนด์นี้มีจุดเด่นที่ดีไซน์ของผลิตภัณฑ์ที่มีความทันสมัยเอาใจวัยรุ่น เช่นเดียวกันกับกางเกงว่ายน้ำผู้ชายรุ่นนี้ ซึ่งออกแบบมาให้มีรูปทรงเหมือนกับกางเกงขาสั้นใส่เที่ยวทั่วไป เสริมด้วยเอวกางเกงแบบยางยืดพร้อมเชือกผูกทำให้สวมใส่สบายไม่อึดอัดแม้ไม่ใส่ว่ายน้ำก็เป็นกางเกงใส่เที่ยวที่ดูดีอีกตัวหนึ่ง อีกทั้งยังมีกระเป๋ากางเกงมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พกสิ่งของเล็กๆน้อยๆติดตัวได้สะดวกค่ะ สำหรับเหล่านักว่ายน้ำหรือคนที่รักการว่ายน้ำเป็นพิเศษ เชื่อว่าจะต้องถูกใจกับกางเกงว่ายน้ำรุ่นนี้แน่นอน เพราะเป็นทรงรัดรูปที่เหมาะกับกิจกรรมใต้น้ำ ตัดเย็บอย่างพิถีพิถัน มีความยืดหยุ่นสูงจึงช่วยมอบความคล่องตัวและเสริมให้คุณว่ายน้ำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญยังตอบโจทย์หนุ่มๆสายสปอร์ตได้เป็นอย่างดี ด้วยเนื้อผ้าพิเศษสามารถปกป้องผิวของคุณจากแสงแดด UPF 50+ และรังสี UV ได้รับรองว่ากิจกรรมทางน้ำจะหนักหน่วงแค่ไหน ก็มั่นใจไร้กังวลเรื่องผิวคล้ำเสียไปได้เลยค่ะ กางเกงว่ายน้ำทรงบรีฟเอวต่ำปานกลางซึ่งเลือกใช้โทนสีสุดมาดแมนอย่างสีดำและสีเทาแอบเพิ่มความโดดเด่นด้วย detail แต่งขอบสีเหลืองทำให้ได้ลุคเท่ๆดูทะมัดทะแมงแต่ก็ไม่เซ็กซี่หรือหวือหวาจนเกินไป นอกจากนี้ยังมาพร้อมการตัดเย็บซับในด้านหน้าโดยใช้ผ้าไนล่อนที่มีความนุ่มเป็นพิเศษ ทำให้สวมใส่สบายและกระชับช่วยเพิ่มความคล่องตัวไปพร้อมๆกับการเสริมสร้างความมั่นใจได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหากใครยังลังเลกับความเซ็กซี่ของกางเกงว่ายน้ำทรงนี้อยู่อาจลองเริ่มต้นจากรุ่นนี้ดูก่อนก็ได้ค่ะ กางเกงว่ายน้ำชายยอดฮิตรุ่นนี้มาพร้อมกับรูปทรงทรังเอวต่ำเพื่อให้ผู้ใส่ได้อวดท้องน้อยอันแสนเซ็กซี่ อีกทั้งยังตัดเย็บด้วยวัสดุผ้าคุณภาพดี มีความเรียบลื่นสวยงามและยืดหยุ่นสูง เสริมด้วยเทคนิคการตัดเย็บแบบไร้รอยต่อทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพิ่มความสบายในการสวมใส่และอวดรูปทรงของคุณได้อย่างชัดเจนไม่มีรอยได้มากวนใจ ที่สำคัญคือรุ่นนี้มีให้เลือกด้วยกันถึง 5 สีสัน แต่ก็มีข้อพิจารณาคือรุ่นนี้ไม่มีซับใน คุณอาจต้องใส่ซับในเพิ่มเติมหรือเลือกรุ่นอื่นๆแทนค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบรนด์ระดับพรีเมียมอย่างโปโลราฟลอเรนก็มีกางเกงว่ายน้ำผู้ชายกับเขาเหมือนกัน ซึ่งรุ่นนี้มีจุดเด่นที่สีสันของกางเกงที่ฉูดฉาดสะดุดตา ไม่ว่าจะใส่ไปสระว่ายน้ำหรือที่ทะเลรับรองว่าต้องมีคนมองแน่นอน ส่วนเนื้อผ้าเป็นโพลีเอสเตอร์ 90% ผสมกับอีลาสเทน 10% ทำให้กางเกงมีน้ำหนักเบาและไม่อมน้ำ อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นสูงมากช่วยให้คุณใส่สบายไม่อึดอัด นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกระเป๋ากางเกงถึง 3 ช่องทั้งซ้ายและขวา รวมไปถึงด้านหลังค่ะ สำหรับใครที่ต้องการกางเกงว่ายน้ำสำหรับกิจกรรมว่ายน้ำหรือดำน้ำโดยเฉพาะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นกางเกงว่ายน้ำทรงจัมเมอร์จึงมีความฟิตและรัดรูปเนื้อผ้าไม่ถ่วงน้ำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ ทำให้เคลื่อนไหวร่างกายใต้น้ำได้อย่างคล่องตัว อีกทั้งยังตัดเย็บด้วยผ้าไนล่อนผสมโพลียูรีเทนซึ่งมีความยืดหยุ่นสูง น้ำหนักเบา ดังนั้นไม่ว่าจะขยับไปในท่วงท่าแบบไหนก็สบาย ไม่เป็นอุปสรรคต่อการว่ายน้ำแน่นอนค่ะ ด้วยความที่เป็นกางเกงว่ายน้ำทรงบรีฟแบบเอวต่ำแถมยังมีดีไซน์ขาเว้าสูงกว่าทรงบรีฟทั่วไปจึงทำให้ผู้ใส่เคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น จะว่ายน้ำท่าไหนๆก็มั่นใจไปได้ไกลมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังผลิตจากเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูง ลดแรงเสียดทานกับน้ำได้ดีพร้อมเสริมซับในด้วยเนื้อผ้าใยสังเคราะห์ 100% อีกทั้งสีสันก็ยังไม่เป็นสองรองใคร เพราะมีแต่โทนสีที่โดดเด่นสะดุดตา เติมความมั่นใจและความสดชื่นให้กับคุณได้เต็มๆเลยล่ะค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด